อืมปีไหมหลับ
เขาจะมาเอารถแล้ว เฮ้ย ต้องโชว์ขนาดนั้นด้วยเหรอ สบายจังวะ
ศูนย์ฮอนด้า
กินอิ่มนอนหลับสบายอย่างเงี้ยเหรอทำไมถึงทำแข็ง
นี่ไง
ในบอกว่าปิด5 โมง ตัวกูอีกละ
5:30ไงบอก
โอ้5 โมง ไม่เคยพูดอะไรกับความจริงหรอก มีแต่เรื่องโกหก
ตรงไหน5:30
ทุกเรื่อง
มันอยู่ใน5 โมงไง
ก็5:30ก็คือ5:30ไม่ใช่5 โมง
ไม่จำผิดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ โกหกทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่โกหก
พี่ก็โกหกเรื่อง
เรื่องอะไร
บอกขับรถเก่งดับเป็น10
เจ้าของล่ะ
3
โอ้โหดูระยะทางหน่อย เจ้าของขับมาไม่ถึงยังไม่ถึงไหนเลยดับแล้วดับแล้ว
อะไร ดับไป4 รอบแล้ว
อะไร อันนั้นมัน
เอ๊ะ
เกียร์มันต่ำ
ไอ้ว่าอยู่ทำไมท้องฟ้ามืด
อะไร
ว่าอยู่ทำไมท้องฟ้ามืด
ทำไม
ขออ้างเต็มฟ้าเลย
ปากดีเดี๋ยว
วัดปะล่ะ
วัดอะไร
พี่ขับรถพี่ไอ้ขับรถไอ้ใครแพ้เลี้ยงข้าว
มันหาแต่เรื่องให้คนอื่นเลี้ยงเจ้าของเองเนี่ยเคยเลี้ยงคนอื่นบ้างไหมขับตัวเองเนี่ย
เอา อะไรพี่มั่นใจไหมล่ะว่าพี่ขับชนะ
ไม่เอาเจ้าให้ค่อยขับรถเจ้าไหมล่ะ
น่า ทำไมรถใครรถมันดิ
อันนี้ไม่อันนี้มันประสิทธิภาพมันไม่เท่ากัน
แล้วไง เท่า
ไม่เท่า
ไม่เท่าอะไรมันก็รถจากศูนย์เหมือนกัน
เท่า ไม่เท่า
จากศูนย์เหมือนกัน
ไม่เท่า
แล้วไงฮอนด้ากับโตโยต้าต่างกันตรงไหน
ประสิทธิภาพมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่าตรงไหน
ไม่เท่า
ตรงไหน
ทุกตรง
ทำไมไม่เท่าก็รถเหมือนกัน
ทุกตรง
ศูนย์เหมือนกันไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าสมมุติว่าให้สลับรถไหนจะแข่งอยู่กล้าให้สลับปะล่ะกล้าให้สลับปะล่ะ
ทำไมต้องสลับ
เอาก็สลับเพื่อดูว่าเจ้าขับรถเก่งจริงไหมถ้าเจ้าขับรถเก่งจริงแสดงว่าเจ้าขับคันไหนก็ได้
ก็อยากขับรถอะไรชอบ
ถ้าขับรถเจ้าก็เหมือนชนะไปแล้วอะประสิทธิภาพมันแรงกว่า
ทำไม แรงกว่าตรงไหน
แรงกว่า
ตรงไหน
ทุกตรง
มันก็เป็นรถเหมือนกัน
เจ้าแต่งมาจนหมดเป็นแสนแล้วเยอะแล้ว
ไงแต่ง ในแต่ง
ไปดูรถเลยว่าแบบเจ้าแต่งหมดเท่าไหร่จากศูนย์อะไรล่ะตังแต่งรถนะมีแต่ตังกินข้าวนะไม่เคยมี
รถจากศูนย์ 100,000อะไร
ตังกินข้าวไม่เคยจะมีให้หรอก
ใครบอก100,000ไอ้ไม่เคยแต่งรถ
แต่ง
ไม่แต่ง รถจากศูนย์โดยธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยธรรมชาติหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ความแรงก็เลยเท่ากันไงพี่
ไม่
จากศูนย์เหมือนกัน
เมื่อไหร่เขาจะเรียกเนี่ย
แล้วก็เรียก
ลีลาเยอะนะ โกหกเก่ง
ไปว่าเขาลีลาเยอะนะ
มึงอะไร
อะไร เนี่ย5:30เขาจะปิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็เลื่อนอีกเดี๋ยว5:30เดี๋ยวก็เลื่อน6 โมงเดี๋ยวเลื่อนทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งไหนบอกแอร์จะปิดตอน5:30ยังไม่ปิดเลย
นะ ก็ยังไม่5:30ไง
ครึ่งแล้ว
ไหนครึ่ง
ครึ่งแล้ว
ไหนครึ่ง
อีก10 นาทีก็ครึ่งแล้วนี่
20
ไม่ถึงเนี่ยตอนเนี้ยมัน20
ไหน19
10
19
20
โกหกตลอดเนี่ย
เครื่องนี้20แล้ว
ทุกคนดูคนตอแหล
ใครกันแน่
ไอ้บอก19
โกหกทุกเรื่อง
ไหน
คนแถวนี้แหละ
ไหน
ทุกเรื่องเลย
ไอ้โกหกอะไร
ทุกเรื่องเลย
ไอ้โกหกอะไร
ทุกเรื่องเลย
ไอ้ไม่เคยโกหก
โกหก
ไม่
ทุกเรื่องเลย
ไม่
ทุกเรื่อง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 
ไม่
สาบาน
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 ให้ อะไร
ให้พี่เลี้ยงกินโน
ไม่
เย้
ไม่สาบานให้
พี่เลี้ยงกินโน
ไม่
อ๋อ
ฟ้าผ่า
ไม่
ฟ้าผ่า
ไม่
ฟ้าผ่า
ไม่
กล้าไหมล่ะ
กล้าไหมล่ะ
กล้าสาบานให้ฟ้าผ่าไหมล่ะถ้าว่าไม่ได้โกหกเรื่องแต่งรถ
กล้าสาบานให้พี่เลี้ยงกินโน
เกี่ยวอะไรกับเลี้ยงกินโน อันเดิมน่ะเลี้ยงก่อนที่บอกจะขาย
ไอ้เลี้ยงไปแล้วไง
ตั้งแต่ขายบัตรได้แล้วขายบัตรได้ 50% ยังไม่เลี้ยงเลยอันนั้นนะ
เลี้ยงแล้วส้มตำไงเลี้ยงรวมกับที่ไปกรุงเทพ
ยัง ไม่อันนั้นมัน 120
ก็รวมกัน้
โอ แหม120แล้วเมื่อวานคืออะไร190มึงเอาตังค์มาเลย
เออ
190หาร2ได้เท่าไหร่
10 บาท
95 บาท
10 บาท
95 บาทเอามาเลย95
10 บาท
บาท
95 บาทอะไร
95 บาท
95 บาทอะไร
เร็วๆ
ไหน
เมื่อวานนะ
ไหน
มัน190หาร2 เอามา95 บาท
ไม่เห็นจำได้เลย เมื่อไปกินข้าวพี่หรอ
เออใช่สิไปกินข้าวกับใครล่ะ
อืม
ห้องก็ไม่ให้ขึ้นเขารับเยอะนัก
อะไร เป็น
ไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้โห
ฮะ
อะไรกูอีก
วัดเป้าขับรถวัดเป้าแพ้เลี้ยง
เกี่ยวอะไรวะแล้วก็ขับรถ
แพ้เลี้ยงกิโล
ไม่
ทำไม
สักทีเถอะ
ทำไม
ดีๆดีๆสักทีเถอะ
ไอ้เซ็กซี่
ลีลาเยอะนัก
พี่อย่าลีลาเยอะนะไอ้จะนอน
ไม่ให้นอน
หยุดเถอะมันตลก
อย่าใช่หยุดเถอะมันตลก
พี่อย่าหยุดเถอะ
หยุดเถอะ
รถได้แล้วพี่ไปดูดิ
ค่อยจะบอกเขาไม่ถูกเจ้าเลยต้องไปบอกเขา
ทำไมบอกไม่ถูก
ไปบอกเขาดีว่าลดได้แล้ว
บอกผิดเหรอ
อืม
<laughs>
<laughs>
ก็บอกว่าได้รถยังเหรอทำไมต้องบอกไม่ถูกหรือว่าบอกผิด
อืม อืม
ฮะ
นะ
ฮะ
นั่นแหละ
ฮะ
ไปบอกเขาว่าลดได้แล้วเอ้ยลดได้ยังครับไปถาม
<laughs> เออเขาเราจะทำพี่ไปดิพี่เป็นพนักงาน
<laughs> ไปถามเขาเร็ว เร็ว ไอ้ ดูเหนียงนะ ดูทั้งพุงทั้งเหนียงเลยดูพุงดูพุง ดูครับทุกคนดูพุงเขากระเพื่อมเห็นไหมนี่ เห็นพุงเขาไหมนี่ มาดูเหนียงเขาเด้อ วันนั้นว่าจะลดความอ้วน วันนั้นว่าจะลดความอ้วนดูพุง ดูพุงดูท้อง ดูเหนียง ไปเทียบตอนก่อนเข้ามหาลัยกับตอนนี้ ไปหมดแล้ว
เท่ากันเนี่ย
<laughs> เท่ากันอะไรไปหมดแล้ว
ถอดเหล็กแล้วมันกินอะไร
<laughs> น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว70กว่า
60
68 69 70
ขึ้นมาจาก 58เป็น60
นี่6 58เป็น68ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน ไอ้อ้วนเอาหลับเฉยวะ